ลุงอ่ะไม่อยากพบเจอใครไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วแต่ถ้าเป็นเองพามา ก็ได้
ลมกันโชคแรงมากเลยนะ
เองไม่อยากรู้ชื่อมันเหรอ
มันชื่ออะไรอ่ะ
ผีตาแช่ม
ผีตาแช่ม
ใช่
ผีตาแช่มเหรอ
ใช่
อุ้ยฟ้าร้องไม่หยุดเลยลุง เดี๋ยวเราต้องแยกย้ายกันละลุงสาม
ข้าจะส่งเองเท่านี้ ข้างหน้าก็เป็นรถเองแล้ว
ลุงสามยังไงก็ถ้าลุงสามกลับก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ
ได้ ข้าขอบใจเองมาก
ไม่มีปัญหาครับลุงไม่ต้องขอบใจอะไรผมใดๆทั้งนั้นอ่ะ
เองมีอะไรให้ข้าช่วยวันหลังก็มาบอกได้
ลุงออกไปอีกไหม ผมกลัว
ได้
อีกสักหน่อยอะลุง นะ สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ นี่ฮะทุกคนน่าจะได้ดูคลิปวิดีโอกันแล้วนะครับช่องลุงสามสมีรอนะครับ เราสองคนนะครับจะบันทึกความทรงจำทั้งหมดนะครับไว้ที่นี่นะครับที่ช่องลุงสามนะครับ นะไม่งั้นผมไม่มาเปิดนะครับอีกช่องหนึ่งคืออยากแยกแยะไปเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตต่อนะครับว่าเราจะทำยังไงกับผีตนนี้นะครับที่ลุงสามเนี่ย ปลุกมันฟื้นขึ้นมานะครับเพื่อดูแลคุณลุงใจบุญนะครับที่ ดูแลเจ้าสินเป็นอย่างดีนะครับเจ้าสินเนี่ยปลอดภัยนะครับนี่ฮะลุงสามครับ
ว่าไง
อยู่กับลุงสามยาวๆแล้วทุกคนทุกวันนี้นะครับ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะครับ นะ แล้วลุง ผีลุงไปไหนแล้วหายวับไปเลย
มันรออยู่ข้างหน้าแล้ว
รออยู่ข้างหน้าเหรอ
ใช่
จริงเหรอลุง
เดี๋ยวข้าจะพาไปเดินด
ก่อูนกลับเราต้องทำพิธีอะไรไหมที่ลุงบอกว่าดวงวิญญาณจะเข้ามาที่นี่
ใช่เดี๋ยวข้าต้องทำพิธีอีกสักแป๊บหนึ่ง
โอเคทุกคนก่อนอื่นอย่าลืมไปติดตามช่องลุงสามสมีรอกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ คุณลุงแกก็จะได้ค่าน้ำค่ากินค่าอะไรของแกไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่า มีอะไรทางนี้นะครับ ลุยกันเลยครับ ลุงสามครับ ไล่ดวงวิญญาณกันก่อนไหมที่ลุงบอกว่าผีดวงวิญญาณจะเข้ามาที่นี่
ได้
<coughs> ธูปดวงวิญญาณจะดับนะครับลุงบอกว่าจะเกิดความหายนะเลยนะครับ เริ่มมือเต็มทนแล้วนะครับทุกคน เอาไงครับลุง <coughs> เราลุยกันยัง
ตามหลังข้ามา
ลุงลืมอะไรไหมครับ ทูบนี่หว่า
เลย
ลืมทูบ
ตามข้ามา
ได้ครับลุง เหมือนมันมารอข้างหน้าทุกคนเห็นแสงนั้นไหม นู่นฮะแสงสีแดงนะครับ ว้าวบ้านยิ่งมืดยิ่งน่ากลัวนะ ทุกคนสยดสยองกันมากนะครับ ทูบยังปักอยู่นะทุกคนเห็นไหมดวงไฟเล็กๆนั่นเห็นไหมครับเดี๋ยวซูมให้ดู ละเอียดมากทุกคน ไม่ต้องห่วงทุกคนนะ ได้ลุ้นได้ระทึกไปพร้อมๆกับผมไปแน่นอนนะครับ ไม่ทำให้ทุกคนได้ผิดหวังนะครับ ลุง ลุงครับ
อยู่นี่
ตกใจหมดไม่รอผมเลย คุณลุงครับถ้าเกิดว่าผมอยากดูผีแล้วพาเพื่อนมาดูได้ไหม
ได้
ได้เหรอลุง
ได้อยู่แล้วแต่เองต้องมาด้วย
ผมมาแล้วลุงไม่ต้องมานี่ได้ไหม เพราะว่าลุงบอกว่า
ใคร
ลุงอ่ะไม่อยากพบเจอใครไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วแต่ถ้าเป็นเองพามา ก็ได้อยู่
ผมอยากพาเพื่อนวัดมาไงมันเพิ่งออกจากเมืองไงมันไม่เคยเห็นอะไรเลย
ได้อยู่แล้ว
ผมอยากพามาดูลุงเลี้ยงผีตัวเนี้ย
เมื่อวานข้าสัมผัสได้
ถึงแม้ว่าลุงไม่อยากให้ลุงไม่อยากให้เจอลุงสามก็ไม่เป็นไรขอให้ได้เจอผีเลี้ยงลุงมันก็น่าจะตกใจแล้วเพราะมันไม่เคยเห็น
เอ็งเห็นมันไหม
ใครครับลุง
ไอ้ผีตัวนั้นไง ที่ข้าไว้เฝ้า
นู่นนะ
เอ็งหันมาได้ไหม
ลบ
เห็นมันไหม
เหมือนมันกำลังทำอะไรอยู่ลุง
ไม่ต้องกลัวไป พวกท่านต้องรีบเดินแล้ว มันมี วิญญาณโหดร้าย กำลังมาทางนี้อยู่
แล้วเองเฝ้าไหวไหม
ต่อไว้เอ็งต้องเดินไป ข้าจะให้ไปเฝ้าหน้าปากทางเลย
ว้าว โอ้เสียวสันหลังนะครับ ลุงให้เจ้าผีไปดูข้างหน้าก่อนได้ไหม
เอ็งเดินไปก่อนเลย
เจ้าผีตาแดง ไปดูข้างหน้าก่อนได้ไหม ข้าอยากให้เองตรวจตาก่อนเพราะว่าอันตรายมันมาได้ทุกเมื่อ
ไม่ต้องกลัวไป
ลุงสามครับเขาน่าจะกลับมาแล้วมั้ง
ใจจะกลับมาแล้ว
เราก็กลับกันพอดีเลยนะลุงเนาะ
ที่นี่เฮี้ยนจริงๆเลย
ใช่ลุง เคยมีรถไถคว่ำด้วย รถไถคนขับเมื่อ20 ปีที่แล้วมั้งพ่อผมเล่าให้ฟัง
ข้าสัมผัสได้
งั้นจริงนะลุง ลุยกันต่อยังครับลุงอยากออกละ
ไปตามข้ามา
ผมหายใจไม่ทั่วท้องเอ้ยฟ้าผ่าเลยฟ้าร้องฟ้าร้อง ตกใจหมด เจ้าผีตาแดง นั่นเจ้าอยู่ไหน ลุงสามเก็บพริกไปกินเลยกว่าไหม
เองจะเก็บก็เก็บเลย
เดี๋ยวผมเก็บไปให้ลุงสามนะ
ได้
เอาเยอะไหมลุง
เอาไม่เยอะ
พอกินนะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าลุงกินแต่ผักนะผมก็ ไม่รู้จะหาอะไรให้ลุงเดี๋ยวผมหาซื้อผัก ตามตลาดให้ลุงนะ
เองไม่ต้องลำบากก็ได้ข้ากินได้
ไม่ลำบากเลยไม่ลำบากเลยลุงไม่ลำบาก
เองสาตามหาลูกให้ข้า
ไม่มีอะไรลำบากสำหรับผมหรอกสำหรับลุงสามแล้ว ผมให้ดวงใจลุงสามไปหมดแล้ว
สมแล้วที่เป็นลูกศิษย์ข้า
ได้ครับ ผมนี่รักลูกลุงสามมากเลย
ตอนนี้ลูกข้าหลับไปแล้ว
อ๋อลุงไปส่งแล้วใช่ไหม
ใช่มันเหนื่อยมาก
ไปคิดมาแล้วเราก็ต้องไปส่งลูกของลุงสามนะครับ เก็บพริกไปนะครับ ลุงกินคนเดียวใช่ไหม
ใช่แล้ว
มีอะไรลุง
มันเจอผีด้วยกัน
อ๋อ พอกินแล้วนะลุงสาม มันไล่ผีด้วยกันเองเหรอ
ไปแล้ว เอ็งทำได้ดีมาก
ท่านอาจารย์
ผลบุญมันใกล้จะหมดแล้ว
อ๋อถึงว่าที่แสงหายไปแล้ว
ข้าต้องขอตัวลาท่านละ
ใจเย็นใจเย็นอยู่ด้วยกันก่อนนะ แล้วอย่างนี้เขาจะคุ้มกันได้ใช่ไหมลุงสาม
ได้
<coughs> ไม่ได้เกี่ยวข้องกันใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกัน เอ็งจงเฝ้าสถานที่นี้ไว้ดีๆ อย่าให้ใครเข้ามาทำร้ายลุงก็ได้
เองต้อง
ตราบใดเท่าชั่วชีวิตของข้า
เจ้าผีตาแดงเองต้องจำกลิ่นข้าอะไรไหม
บอกกัน
เพื่อข้ากลัวว่าเองจะจำข้าไม่ได้เพราะว่า
เอ็งจำไว้ดีๆลูกศิษย์ข้าเอง
ข้า
ผมจะมาหาท่านอีกเจ้าผีตาแดงเจ้าจำกลิ่นของข้าเอาไว้ด้วยข้าเป็นศิษย์ของท่านสาม
ทำใจอยู่แล้ว
แต่เอ็งอย่าไปยุ่งกับมนุษย์มาก เข้าใจไหมเพราะเอ็งเป็นผี อยู่กันคนละภพ
ถ้าแบบว่าไม่มีคนมาทำร้ายลุงเองก็ไม่ต้องไปยุ่ง
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ เมื่อกี้ ผีป่ามันจะมาอยู่เมื่อกี้
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวข้าอุทิศบุญให้เองจะได้มีบุญ คุ้มครองบ้านหลังนี้
รวมถึงเองด้วยใช่ไหม แล้วเองคิดอยากจะไปเกิดไปผุดไปเกิดไหม
ไปไม่ได้ข้าติดห่วงอยู่ห่วงหนึ่งอยู่
อ๋อไปไม่ได้
บุญมันยังไม่พอ เดี๋ยวข้าจะสร้างบุญให้มันเอง
เองหยุดสร้างบุญสร้างเวรสร้างกรรมแล้วกันนะเจ้าผีตาแดง
มันเป็นผีที่ดี แต่มันชอบแกล้งคนอื่น
อ๋อมันก็บาปเหมือนกันนะดีลุงสาม
มันก็มีบาปอยู่ แต่ข้ากำลังจะสร้างบุญให้มัน จะได้ให้ไปผุดไปเกิด
ข้าซาบซึ้งจริงๆ
เฮ้ยร้องไห้เลย
พอแล้วเองไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยววันหลังข้าจะมาเยี่ยมไหม
ร้องไห้เสียใจ
เองจงเฝ้าที่นี่ไว้ดีๆ
ข้าไม่เคยเจอใคร ที่ดีเท่าท่านแล้ว
ข้าก็ไม่ใช่คนดีอะไรหรอก ข้าเห็นแบบพวกเองข้าก็สงสาร
โอ้ร้องไห้ทำไมอ่ะ กูจะร้องไห้ตามแล้วเนี่ย ผมจะร้องไห้ตามทุกคนเดี๋ยว เองต้องไปดูแลลุงเขานะอย่าลืมนะ
ข้าทำตามคำสั่งของท่านทุกอย่างเลย ขอให้ท่านสั่งข้ามา ชีวิตนี้ของข้า มอบให้ท่านผู้นี้ผู้เดียว
ท่านสามใช่ไหม
เอาไปกันยังเจ้าแดง
งั้น
เดี๋ยวลุงเขาก็กลับมาแล้ว
เอ็งรีบไปเฝ้าลุงเถอะเจ้าผีบ้าเอ้ย
เองไปเฝ้าลุงให้ดี
เจ้าผีตาแดง
เดี๋ยวข้าอุทิศบุญไปให้
เจ้าผีขี้แงไป รีบไปเฝ้าลุงซะ
ถ้าผีตนใดมาแกล้งแก แกมาบอกข้าได้ เดี๋ยวข้าจะมาจัดการให้
ไปซะเจ้าผีตาขี้แงเอ้ย
ไป
ขอบใจเองมากนะเจ้าผีขี้แง ไปเถิดไปเถิด ไปเถิดไม่ต้องห่วงเลย ข้าอยู่กับท่านสามปลอดภัยแน่นอน
เรากลับกันดีกว่าแดง
ผมอยากดูเขากลับก่อนแป๊บหนึ่งแล้วนะ
ได้
เจ้าผี เดินทางปลอดภัยดูแลคุณลุงให้ดีนะ ไว้ข้าจะนำของสดมาให้เองกินเว้ย ข้าจะไม่ลืมสัญญานี้
ขอของสด เป็นบุญแทนได้ไหม
เป็นบุญเหรอ บุญยังไงอ่ะ
ทำบุญมาให้ข้ากับพ่อ
เฮ้ย
ข้าจะได้หลุดพ้นจาก เอ็งต้องตากบาตรไม่ให้มัน
ได้ เอ็งรีบไปเถิดคุณลุงเขาจะกลับมาแล้วเดี๋ยวเขาเกิดอันตรายอะไรอีก โชคดีแล้วกันนะ โอ้ลุงสาม ลุงนั้นโชคแรงมากเลยนะ
เอ็งไม่อยากรู้ชื่อมันเหรอ
มันชื่ออะไรอ่ะ
ผีตาแช่ม
ผีตาแช่ม
ใช่
ผีตาแช่มเหรอ
ใช่
อุ้ยฟ้าร้องไม่หยุดเลยลุง อุ้ยหายวับไปแล้ว หายไปแล้ว
เอ็งกับข้า ไปกันดีกว่า
ไปเลย อุ้ยฟ้าล้อฟ้าแลบฟ้าแลบฟ้าแลบ อุ้ย ลุงเกิดอาเพศอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรแน่นะลุง
ไม่มี
ฟ้าแลบไม่หยุดเลย ครับทุกคนณตอนนี้ เราจะออกถึงทางแล้วนะครับ
เดี๋ยวข้าจะไปส่งเจ้าก่อน
แล้วลุงสามจะไปดูลูกต่อใช่ไหม
ใช่ ถ้าลูกศิษย์ข้าไม่ปลอดภัย ข้าก็จะไม่กลับ
ขอบคุณลุงมากจริงๆนะลุงผมไม่มีอะไรตอบแทนเลย
ไม่เป็นไรตอบแทนที่เองช่วยข้าตามหาลูก
ซาบซึ้งน้ำใจยิ่งนัก โอ้ทุกคนดูฟ้าแลบ เฮ้ยลุงผมเสียวอะ
ไม่ต้องกลัว
ลุงผมกลัว มันไม่หยุดเลย
เห็นฟ้าไหม เจ้าแดงเห็นฟ้าไหม
ฟ้าแลบไม่หยุดเลยนะครับ เกิดอาเพศขึ้นแล้วนะครับทุกคน
ข้าบอกแล้วว่าธูปใกล้จะหมดดอกแล้ว
ลุงสามไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่ต้องกลัว
โอ้ลุงแรปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ย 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 แรปตลอดเลยทุกคน ดูไม่หยุดเลย อุ้ย
ธูปใกล้จะหมดดอกแล้วข้าว่าเองรีบกลับบ้านดีกว่า
เกิดอาเพศอะไรขึ้นวะ
ไม่มีอะไรหรอก ข้าไม่อยากบอกให้เองกลัว
อุ้ย ทุกคนดูครับ เดี๋ยวเราต้องแยกย้ายกันละลุงสาม
ข้าจะส่งเองเท่านี้ ข้างหน้าก็เป็นรถเองแล้ว
ลุงสามยังไงก็ถ้าลุงสามกลับก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ
ได้ ข้าขอบใจเองมาก
ไม่มีปัญหาครับลุงไม่ต้องขอบใจอะไรผมใดๆทั้งนั้นอ่ะ
เองมีอะไรให้ข้าช่วยวันหลังก็มาบอกได้
ลุงออกไปอีกไหม ผมกลัว
ได้
อีกสักหน่อยอะลุง นะ โอ้ทุกคนผมไม่เคยเห็นไง ดูดิแลบไปแลบมา ดูดิ ตามจุดเลยอะ ทุกคนเคยเห็นกันไหม ผมเกิดมาผมยังไม่เคยเห็นเลย
เองได้เก็บของดีข้าไว้ไหม
เก็บไว้ครับ ไปละทุกคนไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมไปก่อนลุงสามโชคดีนะ
เองขอให้เองโชคดี
ลุงสามเช่นกันล่ะ ลุงสามเช่นกันล่ะ โชคดีเช่นกันนะ
ได้ เดี๋ยวข้าจะไปแล้ว
ได้ครับลุงสวัสดีครับลุง พรุ่งนี้พบกันครับผมจะทำกับข้าวไปให้กิน
ได้ขอบใจเองมาก
ครับผม สวัสดีลุงบ๊ายบายครับ ไปทุกคน รีบไปกันนะครับ